โล
เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง
ตำหำ
บ่ข้าวนะจ้ะ มื้อนี้ตำหำงัวนะจ้า นี่
แนวแซ่บมื้อนี้แนวแซ
ลูกค้าเยอะลูกค้าในห้อยมามื้อใดสั่งแต่ตำหำงัวหำงัวมื้อนี้ยายนงจัด
่บ
ใส่บักพร้าวงัว จักหน่อย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเถอะเนาะ ไป
ลวกกันเนาะ
จ้า ตอนลวก
จัดเลยจัดเลย
น้ำเดือดเราใส่ผงปรุงรสกับเกลือนิดนึงจ้ะ
ใส่เลยทั้งบักพร้าวทั้งหำงัวลวกซะกันครับผม
จ้ะ
ลวกให้สุกเลยนะ หรือไปมักแบบห้ามๆก็ได้ แล้วแต่คนมัก เปลี่ยน
มามื้อใดเราก็สั่งแต่ตำหำงัวตำหำงัว ยายนงก็เลยกักไว้ลอง
เอารสจัดๆเลยเหมือน
เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง
หำงัวเนี่ยต้องรสจัดๆ
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพริกเบิ่งสีพริก รสจัดจัดเผ็ดเปรี้ยวเค็มนิดนิด ผงนัว
น้ำตาลปี๊บพร้อม
น้ำปลาจ้ะ ตาลปี๊บ สวยมันกลมกลม พิเศษสุดน้ำปลานัวนัวจ้ะ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเลย
เอาละครับผม
ลวกเรียบร้อยแล้ว
หางงัวที่เฮาลวกไปเรียบร้อยแล้ว
จัดการลงครกเลยจ้ะ
ครับ เอา
โอ้เขาทาได้ละพ่อ เรามากินทุกมื้อทุกมื้อตอนเที่ยงยายนุ่งก็คืออยากนำอยู่เลยมื้อนี้เลยจัดการ โอ้ยเบิ่งไปดอก ขอทาขอทา
เอาชิมมึงดู
ไข่หำไข่หำ แซ่บ
แซ่บเลยบ่
นุ่มพ่อนุ่ม
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมว่าจิตจันแน่นอนครับผม
มา สั่งทุกมื้อทุกมื้อมื้อใดเรามา ลองกัน
มันก็นิ่มดีนะครับ
แม่น
คนมักสุกกับ เฮ็ดสุกๆเอา เนี่ย ของกินเล่น พี่น้อง กินเล่นๆก็ได้กินเป็นกับข้าวก็ดี
โอ้มันอีหลีดีจ้ะล่ะ แล้วก็ว่ามันแสบในปากคือบ่ร้อง
อ๋อเฮ็ดให้คนอื่นกินได้ก็ต้องกินได้แหม ของต้องกินได้แหม
อืม
อืม
มันก็แซ่บเนาะ
อืม
มันบ่คาวจ้ะเพราะว่าเขาตำรสจัด เผ็ดเปรี้ยว เค็มนิดๆสุดยอด อืม มาเด้อมาเด้อของแซ่บ <laughs> อืม
เฮ็ดกินภายในครอบครัวครับผมมีหยังแปลกๆเอาจัดไป เดี๋ยวสิพากินแปลกๆไปเรื่อยๆ มื้อนี้กินอยู่ข้างถนนก็สิเสียงดังจักหน่อย
มันเวลา
อืม
โรงงานเลิกพอดี อืม
อืม อืม
ผู้ใดก็ว่าแต่เราคือกินได้เราคือกินได้แต่มันแซ่บ
มันหนึบครับผมมันเป็นหนึบๆนี่ เนื้อตัวนี้ก็แซ่บ
อืม
อืม
มื้อนี้ตายายบ่กินข้าวแล้วจ้ะ กินให้มันสวงสว่างสว่างก่อน
ขนมจีนก็ซ้ำเข่าแล้วครับผม
อืม
ข้าวลงไปแล้ว
อืม
อืม ว้า อืม
มามื้อใดกินเกลี้ยงจานซดหัวน้ำบ่เหลือหยังจักอย่าง
ใกล้เทศกาลปีใหม่หาแนวแปลกๆไปเซอร์ไพรส์หมู่พวกครับผม บ่ต้องบอกเขาว่าตำหยังหรอก วางโลด
<laughs> อืม
เกลี้ยงตับ โดยเฉพาะวงขี้เหล้า กินบ่ถามจักเทื่อว่าแม่นหยังเป็นหยัง
อืม
มันสิกินก่อนแล้วเขามาถามนี่ล่ะมื้อคืนกูกินหยังแหน่เพิ่นว่า
<laughs>
มีอันอยู่อันหนึ่งแซ่บแซ่บเนาะมันก็สิเว้าไปของมันเอง แล้วค่อยมาเฉลยทีหลัง
<laughs> อืม <coughs>
แต่ว่าไปถึงบ้านเฮาเนี่ยต้องซื้อจากกรุงเทพไปครับผม อยู่บ้านเฮามันบ่ขายมี
บ้านเขาบ่มี จ้ะ
มันหากินยาก เป็นเนื้อข้าวสิ
อยู่กรุงเทพก็ยังสั่งประจำเลยพ่อ อืม แซ่บ
ยิ่งตั้งกองไฟขึ้น นั่งผิงไฟกัน หาแนวแปลกๆ มากิน หมก
ก่อนลวกเฮาลอกขอบนอกขาวๆ มันออกซะก่อน
หนังมัน หนังมัน
แต่มันจั่งสิ
หนังครับผม มันค่อยบ่เหนียว
ปอกปอก
มันค่อยบ่เหนียว
จ้ะ มา
มาครับ มา ครับผม ครับผม เดี๋ยวค่อยมาจ่ายครับผม
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
หรืออยากมากินนำผมมา มา มานี่มา มากินเนี่ย
เจ้าบ่กินเป็ด
ลูกค้า ให้เป็นกินตามท่งตามถาดซะกันไปครับผม ในวงเหล้า ม่วนซื่นหัวแซวตั๊ว เดี๋ยวนี้ก่อนปีใหม่เนี่ย น้อยก็สิเน้นของแปลกๆ ให้ลูกหลานไปตำกินอยู่บ้าน ตำมื้อนี้ต้องตำรสจัดๆ เด้อ ดับกลิ่นคาว ดับหยังได้ทุกอย่าง
แม่น
แต่ว่าก่อนที่เฮาลวกเนี่ย เฮาใส่เกลือจักหน่อย ใส่ผงปรุงรสจักหน่อย มันก็สิ
มันสิได้นัวจ้ะ
มันก็สิได้นัว มันสิได้เข้าเครื่องจักหน่อย
เย็นน้องสดเอา สดเอาแต่เนาะ
ตำแบบนี้เฮาไปประยุกต์ก็ได้ครับผม มีหงมีหอย มีปูบ้านเฮาก็ใส่ได้
ใส่ได้พ่อ
มีหมูมีไก่เฮาก็ใส่ได้ ประยุกต์เอาครับผม ตามสถานการณ์ น้องหอยก็มีเนื้อแบบนี้ก็นำโลด แล้วใครอยากมาสั่งอยู่ร้านก็สั่งได้ครับผม สั่งกินได้
สั่งล่วงหน้า
ตำตกครก ตำสะใบายนาง ตำตกครกไก่ย่าง ตำตกครกหมูก็มี ก็แล้วแต่สิสั่ง บ่สั่งล่วงหน้าก็มากินอยู่ร้านได้ครับผม คันมันมี คันมันเหลือ
กันหมดก่อนเดี๋ยวว่า
คันเพื่อความมั่นใจเลยก็โทรมาก่อน เพื่อสิได้ฮู้ว่ามาแน่นอน
ก็มื้อนี้นายฮ้อยเหนียวขนมจีนผู้เดียวเลย
กินแบบนี้มันต้องกินกับเส้นขนมจีน กินกับเส้นหมี่ ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ก็ได้ น้ำมันนัวนัวพี่น้อง น้ำมัน เปรี้ยวหวานจักหน่อย เค็มนิดๆ นี่พอดีเลย ไข่หำเนี่ยผมว่ามันกินง่ายกว่าไข่หลังเนี่ย
แล้วแต่คนมัก
บ่ มันแซ่บ มันนุ่มกว่า
แม่น มันนุ่ม
นุ่ม นุ่มกินคาวเลยพี่น้อง
ไข่หลังคันเฮาเฮ็ดเป็นมันก็บ่คาวเด้พ่อ
เขาว่า
เอาเส้นขาวมันออกมันหมดเลย ไข่หลัง
เอาพังผืดมันออก เอาเส้นขาวมันออก แล้วก็พวกเขาเจ้าว่า เวลาหั่นเนี่ยห้ามล้างน้ำ เขาเจ้าว่า พวกไข่หลัง พวกไข่หำนี่คาว อย่าไปล้างน้ำ เขาเจ้าว่า ก็อย่าให้มันถืกน้ำ หัวใจก่อน พอน้ำเดือดๆ ปั๊บนี่ เฮาเอาลงเลย น้ำเดือดๆ ลวกเลย
โอ้ กินตำปันสาวส่ำน้อย บ่าวส่ำน้อยเนาะ แซ่บดี
กินให้มันชื่น นี่
ส่วงคักบัดนี้
คันสิมาสั่งอยู่นี่ก็สั่งเป็นถาดแบบนี้ก็ได้นะครับ ถาดน้อยๆ จังซี้ก็ได้คือกัน พิเศษบ้างสิ ไปจานไหน อยู่นี่กันเองง่ายๆ จุถาดจุเถิดมีเบิด ขอให้สั่งมา
อยากแบบใดสั่งได้ติ
ขออย่างเดียว โทรมาได้แฮ่งดี มันจะได้ฮู้ล่วงหน้า
เพราะว่าช่วงบ่ายๆ นี่กับข้าวมันสิบ่ค่อยยัง เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ยามเช้ามีกำลัง ยายนงเร่งอย่างเดียวให้กินให้น้องได้กินทันใจอะนะ
กับข้าวก็สิหมด คนก็เบิดกำลัง
แม่น
พี่น้อง
ช่วงบ่ายๆ เนี่ยกับข้าวหมดแล้ว
เดี๋ยวจะหาว่าสองผัวเมียนี่คือ สองตายายนี่คือเล่นโตแต่ว่ามันบ่แม่นเนี่ย เบิดแฮงหนึ่ง กับข้าวก็เบิดหนึ่ง
แม่น ยามเช้าพี่น้องยื่นบิลมานี่ ลูกค้ายื่นบิลมาเนี่ย รับ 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 แล้วเร่งเฮ็ดอย่างเดียวเลย
ใกล้ช่วงเทศกาลนั้นที่มีบิลออเดอร์มา
จ้ะ
เขาพวกเขาเจ้าไปกินในโรงงาน
คือเราต้องมีเวลาตรงต่อเวลาให้เพิ่นจ้ะ
เอาละครับผม เฮ็ดให้เบิ่งแล้ว ตำไข่หำงัวใส่มะพร้าว
เครื่องมัน
ของกินเล่นๆ ช่วงเทศกาล
แต่ก็แซ่บ
ปีใหม่สงกรานต์จั่งซี้ จัดไปพี่น้องเอ้ย ตำม่วนซื่นโฮแซวกัน
<laughs>
ในวงเหล้า หรือว่าวงสุด วงเว้านัวหัวม่วนบ้านเฮา
จ้ะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมเด้อ สำหรับคนที่นอนอยู่น่ะ ลุกขึ้นมากินข้าว
เออ
ลูกหลานฝากมา
มามื้อนี้กินตำไก่หำได้มื้อนี้
เออ กันมีกำลังกับมาหานายฮ้อย
อันนี้มันเป็นยาชูกำลังเด้อพ่อเนาะเออ
แม่น
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ยาโดบ ยาโดบ
นี่ละ <laughs> กินแล้วกำลังสิปึงปังเลย เห็นไหม
ปึงปัง เตะต้นกล้วย ป้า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 
คันอยากอะสั่งมา ยายนงจัดให้
ครับผม
จ้ะ
แล้วนี่อยู่ดีมีแฮงกัน
จ้ะ
ทุกคนครับผมสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้า